ระยองฮีสันและจันฮีใหญ่ตราดอยู่ไกลเลยไม่ค่อยมีฮี ระยองฮีสันและจันฮีใหญ่ตราดอยู่ไกลเลยไม่ค่อยมี
การแข่งขันครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการแข่งขันเริ่มต้นครั้งแรก ส่วนการแข่งขันระดับถัดไปหรือว่าปีต่อๆไปก็อาจจะมีในเรื่องของการ 3 2 1เอาละฮะปล่อยตัวได้เลยนะครับ ต้องลุ้นนะครับว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้ วันนี้จังหวะเพลงไปตามสายฝนเลยนะครับ สบายสบายครับ จริงๆแล้วอยากจะประกาศว่าเลขท้ายที่ออก 1 2 4แบบนี้ดูแล้วจะดีมากนะครับ เอาละครับ หลายคนเริ่มที่จะหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมนี่ไม่เห็นพื้นที่สนามเลยนะครับขออนุญาต
ระยะทางไม่ใช่ปัญหา ถ้าน้องนั้นอยากจะคบ พี่จะดอดไปพบกี่ร้อยกิโลเหมารถไปได้ ให้หนทางขลุกขลักพิสูจน์ว่ารักพี่แท้แค่ไหน ถ้าเราเป็นแฟนบอกไว้จะไกลแค่ไหนก็จะไปหาฮี ขึ้นรถไปพนัด ทางมันโคตรรถมันฟาด คนก็พลัดตกรถขาเคล็ด ขากลับมาวิ่งทางลัดออกจากพนัดเลยไปกองเม็ดสมรดเห็นอยู่ข้างวัดยอดไม่ทันลัดควายฟาดซะเช มันจะเหลือสักกี่มันน้อยวันนี้